อ่านี่จะเป็นขั้นตอนการประกอบอ่า ส่วนที่สองครับของโครงตู้นะครับ ส่วนที่สองคือเป็นส่วนของกระจกครับ แล้วก็จะเป็น อ่า ตัว ชั้น ชั้นโล่งนะครับ ข้างๆชั้นปรับข้างๆนะครับ จะประกอบไปด้วยแผ่นไม้ครับสองแผ่นนะครับผมสองแผ่นนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นชั้นมันนะครับ แผ่นชั้นนะครับ เราจะตอกอ่า เดือยไม้แล้วก็เดือยพลาสติกครับ จะมีให้สี่แผ่นนะครับหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ จะมีอีก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นกระจกนะครับ แผ่นกระจกของเขาก็จะมี กระจกให้แล้วก็ มีรูสำหรับใส่เดือยไม้นะครับ แล้วก็ใส่เกือกม้านะครับ เกือกม้าที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเหล็กสี่อันนะครับผม แล้วก็จะมี เดือยไม้ตรงนี้อีกสองอัน ถ้าเดือยไม้อยู่ตรงนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นด้านล่างนะครับ ส่วนตัวด้านบน จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ด้านล่างก็จะมี ประมาณนี้ครับ อ่าประกอบเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใส่แผ่นชั้นตัวนี้นะครับผม แผ่นชั้นตัวนี้สังเกตง่ายๆนะครับผมมันจะมีตัว ร่องนะครับ ร่องให้เหมือนเดิมนะครับผมร่องตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งบนและล่างนะครับผมแต่มันจะอยู่สำหรับหัวแล้วก็ท้ายนะครับ เราก็ใส่หัวไปก่อนเลย ใส่หัว แล้วก็ใส่ท้ายนะครับ โอเค ท้าย ท้ายเสร็จปุ๊บ เราจะใส่เป็นแบบ ตัวนี้มันจะมีรู รูตัวนี้สำหรับยิงเข้ากับกระจกตัวนี้นะครับผมเราจะยิงเป็นเดเล็กนะครับเดเล็กตัวนี้ เดเล็กตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวนี้แล้วก็ยิง ประกบเข้ากับกระจกนะครับผม ให้รูตัวนี้อยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับผม เก็บง่ายๆเลยเราจะทำแบบนี้ ปั๊บอ่ารูนี้จะอยู่ซ้ายมือแล้ว เราก็แค่หันตัวนี้นะครับผม มาเสียบเอามาเสียบพอเสียบเสร็จปุ๊บ ตัว พลาสติกตัวนี้จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว ก็ ใช้น็อตไซส์เดิมนะครับไซส์ยิงตู้นะครับตัวนี้ ยิงเข้าไป พอยิงเสร็จแล้วเราก็พลิกลงมานะครับผม พลิกลงมาเสร็จแล้วก็จะใส่เป็นแผ่นหลังนะครับแผ่นหลังของเขาก็คือจะมีมาในแพ็คเขาเลยมันจะเป็นแผ่นยาวๆประมาณนี้นะครับ แผ่นยาวๆแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ขั้นตอนต่อไปเอาตัวนี้เข้ามาประกบนะครับผม ประกบคือจะเอาตัวซ้อร่องตัวนี้นะครับมามาใส่ตัวที่ว่าซ้อร่องฝั่งนี้เหมือนกัน จะประกบเข้าหากัน โอเคใช้มือตบแล้วก็ใช้ แบบนี้นะครับยิงเข้าไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะพลิกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะยิง เดเหล็กตัวนี้นะครับยิงเข้าตัวนี้นะครับ อ่า ครับพอยิงเสร็จแล้วนะครับผมเราจะนำกระจก ที่เราได้เตรียมไว้แล้วก็คือตัวนี้เป็นแผ่นกระจกตัวนี้มาสวมเข้าไปเลยนะครับ สวมเข้าร่องนะครับ ประมาณนี้นะครับมันจะมีร่องให้ จะมีรูให้นะครับ สวมเข้าไปเลย พอสวมเสร็จปุ๊บเราก็ทำการล็อกเลยนะครับผมมันจะมีรูตรงนี้ให้ ตัวเกือกเกือกม้าเดเล็กนะครับผม ล็อกเลย แล้วก็เรานำ ตัว แผ่นที่สองตัวนี้นะครับผมโครงตัวที่สองตัวนี้นะครับ ยกมานะครับแล้วก็สวมลงไปบนท็อปนะครับ ของตู้ครับที่เราได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะครับ พอยกลงมาปุ๊บ จะได้ประมาณนี้นะครับเราใส่ น็อตนะครับ น็อตที่เขาให้มานะครับตัวนี้นะครับยิงเลยครับ เขาจะมีรูให้ยิงนะครับรูจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีหนึ่งรู มีสองรูนะครับแล้วก็รูที่สามครับ แล้วเราก็ยิงได้เลยครับ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้น็อต ไซส์นี้นะครับผม ตอนนี้จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับผมที่จะใหญ่ สั้นลงมาอีกนะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่อันนะครับ มันจะมาพร้อมกับน็อตไซส์ตัวสั้นสุดนะครับ ตัวนี้เลย ขนาดมันจะต่างกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ก็จะต่างเข้าไปอีก ตัวนี้เรายังไม่ใช้นะครับน็อตไซส์นี้เรายังไม่ใช้ เราใช้ไซส์นี้ก่อนครับ สี่อันนะครับผม สี่อัน เพื่อที่จะทำการยิง รู ด้านล่างตรงนี้นะครับ รูด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่รูนะครับ จะมีทั้งหมดสี่รูนะครับ ยิงเข้าไปเลยครับ ยิงแค่พอตึงๆมือนะครับผม โอเค การเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะทำเป็น ยิงรางลิ้นชักนะครับ เราจะแยกไว้แล้วนะครับผมในรางลิ้นชักตัวนี้นะครับ มันจะมี เป็นสองแบบนะครับผมมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นตัวยิงเข้ากับตัวนี้ ยิงเข้ากับตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวยิงเข้ากับลิ้นชักนะครับ ซึ่งอันนี้เราแยกไว้ก่อน ตัวที่ยิงเข้ากับลิ้นชักนะครับ ขนาดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวตรงเว้าตรงไอเนี้ยมันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นแบบรางเลยนะครับผม ตัวนี้สำหรับยิงเข้ากับลิ้นชักนะครับ เราแยกตัวนี้ออก เราจะเอาตัวนี้ เพื่อที่จะยิงเข้ากับลิ้นชัก ใช้กับน็อตตัวนี้นะครับ ในการยิงครับตัว E นะครับน็อตตัว E ซึ่งเป็นน็อตตัวเล็กนะครับ